สวัสดีครับพบกับวันไซฟิกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าเหมือนเดิมนะครับแต่สินค้าที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือนี่เลยครับ Re:Zero รางวัล A B C แล้วก็ last one นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู detail กล่องของ A ก่อนนะครับเป็นน้องนะฮะน้องเลมเนี่ยแหละครับแต่ถ้าถามว่า A กับ last one เนี่ยแตกต่างกันยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะให้ดู ถ่ายใกล้ๆกันนะครับคือ ตัว A เนี่ยตัวนี้ครับ มันจะน้องเขาจะยิ้มแค่มุมปาก เห็นไหมยิ้มแค่มุมปาก ส่วนรางวัล last one เนี่ยก็จะมีทั้ง หูแมวเพิ่มมาแล้วก็ยิ้มที่ดูกว้างขึ้นนะครับ ส่วนสเกลของตัวพวกนี้มันตกอยู่ที่1:3นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ สเกลเดี๋ยว ผมจะแกะ last one ให้ดูแต่เรามาดูรางวัล C กับ B ก่อนว่าจะมีตัวอะไรบ้างครับที่มาในชุดรางวัลนี้นะครับ เอาละครับมาที่รางวัล C ก่อนนะครับจะเป็นเบียร์ทิกนะครับจะให้ดู ตรงใกล้ๆนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะ ภายในน้องจะเป็น ตัวเล็กๆ คือน้องก็ถือหนังสือใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดถือหนังสืออยู่ข้างในกล่องนะนี่คือรางวัล C นะส่วนรางวัล B เนี่ยจะเป็น เอมิเลีย นี่คือรางวัล B นะครับเอมิเลียนะครับที่มันมาพร้อมคู่กับทั้งอิจิบังเซตนี้นะครับที่เราเอาเข้ามานะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ดู last one กันนะครับว่าภายในกล่องเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมีอะไรบ้างครับ ขออนุญาตแกะคู่นะครับ นะครับเป็นไงบ้างครับสินค้าที่เรามาโชว์ในวันนี้นะครับหากใครชื่นชอบยังไงหรืออยากสั่งซื้อจากทางเรานะครับเรามีรางวัล A B C ให้ตอนนี้ถ้าชื่นชอบหรือสนใจก็ทักมาในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณและลาไปก่อนหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณสติกเกอร์ครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย